สวัสดีครับคุณป้าเดือน ขึ้นทักทายส่งงานสักยี่สิบนาทีครับผม เพราะว่าอากาศมันร้อน อากาศมันร้อนครับเครื่องมันร้อนเร็วเดี๋ยวมันน็อก เซอร์โมก็ทักทายป้าเดือนสวัสดีค่ะ คุณเซอร์โมนี่ผมไป ล่าสุดนี่ คลิป ว่ายน้ำข้ามชมทุ่งอะไรนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ป้าเดือนนี่ก็ไม่ค่อยได้ไปหาเท่าไหร่เลย บรรยากาศฝนตกสิบสองวันที่แล้วส่วนมากจะไปป้าเดือนไปตอนขึ้นเวทีไลฟ์สดอยู่ ไปจอดให้กำลังใจ คุณสายพินบอกว่าทางสวีเดนก็ต้องการความร้อนอยากได้เหมือนกัน คงต้องรออีกเจ็ดเดือนถึงจะเจอแสงแดดร้อนใช่ไหม ป้าเดือนก็สวัสดีคุณเซอร์โมนะครับสวก็สวัสดีคุณเซอร์โมครับ พี่พรก็ป้าเดือน น่าจะหายนะ <laughs> ไม่ฮะ
ถ้าเกิดมีก็ตากแดดแบบนี้
อ่าตากแดดนะเนาะ
ตากแดดรถกระจก
ครับ
ผมว่าสองวันก็หายหายหมด ถ้าเกิดไม่ไม่รถกระจกมันจะอบอยู่ในนั้นแต่ถ้าเกิด
ใช่กลิ่นมันก็วนอยู่ในนั้นมันก็อบอยู่นะ
ครับแต่ถ้าเกิดพี่รถกระจกหน่อยมันจะไล่ออกมา
ครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะพี่
ของพี่เสร็จแล้วผม
เอกสารอะไรต้องนั่นไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
พี่เพียงแต่เพิ่มแค่ค่ายางร้อยเดียว
อ่าโอเค ต้องต้องจ่ายค่ายางใช่ไหมหรือว่ายัง
ใช่ค่ายาง
อ๋อ เพราะว่ามันเสื่อมนะมันทำให้กระจกเป็นรอยอ่ะ
ใช่
ก็ เปลี่ยนยาง เดี๋ยว ถอดออกจากอันนี้ก่อน ต้องขึ้นรถเสร็จแล้ว เอาออกจาก กันสั่นก่อน เสร็จแล้วต้องกลับบ้าน ต้องวางหน้ารถต้องเอาใส่กับ ตัว ขอเปลี่ยนอุปกรณ์ใส่อันนี้นะครับเพราะมันต้องวางหน้ารถ ตอนนี้ใส่ไม้กันสั่นอยู่ ขอบคุณป้าเดือนขอบคุณคุณเซอร์โมนะครับบ๊ายบายมาขอบคุณนะครับทุกท่านตามสบายครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวทำไม ปิดไม่ได้ แต่ที่ปิดกล้องแต่ไม่ยอมปิด